สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Club Gig นะครับ และวันนี้คนที่นั่งอยู่ข้างๆผมหนุ่มหล่อคนนี้ก็คือฌอง
อืม
คาริสนะครับมาอาจจะเคยเห็นเขาในตาม
<laughs>
YouTube นะครับ แล้วก็ใน Facebook อะไรบ้างเป็นหนุ่มหล่อที่เขาเรียกว่าเป็น motivational speaker ที่กำลังมาแรงมากนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้ก็เลยต้องขอเชิญมานะครับ
ครับ
แล้วก็ลองมาถามความเห็นดูหน่อย เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากใน Club Gig ในเรื่องของเรื่อง commitment นะครับ commitment หรือความเขาเรียกว่า
อืม อืม
จะต้องแบบ commit เป็นแฟน หรือว่า commit ในเรื่องต่างๆ
อ่า
หรือสถานะเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะถามนะผู้ชายสองวัยมานั่งคุยกันแล้วกัน
อ่า
นะครับว่าถ้าเราจะต้อง commit กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผู้ชายเขาจะมองอะไรบ้างอ่ะในวัยของฌอง
ถ้าในวัยของฌองก็แบบประมาณ20กว่าๆไงเนาะ
อืม อ่าฮะ
มองอะไรบ้างเนี่ย
อืมมองอะไรก่อนดีกว่ามองอะไรก่อน
คือ ฌองมองว่ามองได้สองมุม
ครับผม
มุมหนึ่งคือมอง มองก่อนว่าเขาเจอผู้หญิงที่ใช่หรือยัง
อืม
เพราะว่าในช่วงวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
บางทีด้วยความที่แบบว่าเราอาจจะยังผ่านอะไรมาไม่มาก
อือหือ
ชีวิตมันยังไม่โชกโชนเท่าไหร่นะ
อ่าฮะ
ก็อาจจะแบบว่าเหมือนกับว่า ยังไม่เจอ choice ผู้หญิงที่ใช่ก็ยังไม่กล้าที่จะ commit กับใครจริงๆจังนั่นคือ choice นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง
อืม ครับ
ส่วนเรื่องที่สองก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของ ตัวเอง
ตัวเองเลย
เรื่องของความคิดของตัวเอง
ความคิดของตัวเองเลยอ่ะ
ว่า มันมีสองมุมว่าหนึ่งคือเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์เพราะว่า
ครับ อืม
อาจจะเป็นเด็กที่เพิ่งจบใหม่นะพี่นะ
อ่าฮะ
เรื่องของการงานความมั่นคงในชีวิตมันยังต่ำอยู่
คือฌองพยายามบอกว่าผู้ชายเขาคิดเยอะเนี่ยในเรื่องนี้จะ
อืม
commit หรือมีแฟนมีอะไรสักคนหนึ่งเนี่ย
ฌองมองว่าถ้าจะบอกว่าไม่คิดเลยก็คงจะไม่ได้นะ
อืมอืมอ่าฮะ
เพราะว่าในยุคเนี้ยยุคที่สังคมมันเปลี่ยนไปอ่ะผู้หญิงเขาก็ถามหาความมั่นคงมากขึ้นนะ
ครับ อือหือ
จริงไหม แล้วถ้าผู้ชายที่ยังไม่พร้อมอ่ะ ก็จะมีตัวเลือกที่น้อยกว่าผู้ชายที่พร้อมมากกว่า
คราวนี้ผู้ชายที่ยังไม่พร้อมก็จะคิดเยอะ
ก็จะคิดเยอะหน่อยว่าเฮ้ยเราต้องสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนหรือเปล่าเราถึงจะสามารถมีความสัมพันธ์
จะคิดเยอะหน่อย อ่า อือหือ
ได้อะไรแบบนี้ก็มีแบบนี้เหมือนกัน
อ่าฮะ
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ
ครับ
ด้วยความที่วัยเป็นวัยรุ่น
ครับ
ยังบางคนอาจจะมีตัวเลือกที่มากมาย
อืม
อาจจะมีความเจ้าชู้หรือยังหยุดไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่า อันนี้ไม่ต้องวัยรุ่นหรอกถ้ารวยแล้วก็มีตังค์เยอะๆเนี่ยมันก็ตัวเลือกมันก็เยอะ
<laughs> ใช่รวยแล้วรวยคือคนรวยก็
มันก็ยังไม่อยากหยุดถูกไหมเออ
ยังไม่อยากหยุดยังอยากแบบสนุกไปต่อ
ก็ฉันมีตั๋วเล่นได้ทุกเครื่องทำไมฉันต้องเล่นเครื่องเดียววะ
อืม ใช่
อื
ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลว่ายังไม่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับใครสักคนเพราะยังสนุก
ม เพราะยังสนุกอยู่
อยู่ ยังสนุกอยู่ยังหยุดที่ความสัมพันธ์กับใครสักคนไม่ได้
อ่าฮะ อ๋อแล้วไม่จริงจังแล้วทำไมมันมีเซ็กกับหนูล่ะคะเนี่ยเขา
ไม่จริงจัง <laughs> มีเซ็กกับหนู
เออทำไมอ่ะทำไมตอบแทนหน่อยเออ
เออเออ ก็ คำตอบนี้มันอาจจะไม่ถูกใจกับใครบางคนนะแต่เชื่อผมเถอะว่า
ครับ มันคือเรื่องจริงใช่ไหมมันคือ reality เนาะ
มันคือเรื่องจริงที่ เดี๋ยวนี้มันมีความการมีความรักมันไม่จำเป็นต้องเอ้ยการมีเซ็กเดี๋ยวนี้การมีเซ็กมันไม่จำเป็นต้องมีต้องรักก็มีเซ็กได้
ครับ
ในยุคสมัยนี้นะ
อืม อ่าฮะ
ในยุคก่อนเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยต้องแต่งงานก่อนต้องทำให้ถูกหลักตามประเพณีคนไทยเรานะ
ครับ
เราเมืองพุทธใช่ไหมแต่ว่าในยุคนี้ บางทีความสัมพันธ์มันมีมากขึ้นไง
อืม
เคยรู้จักความสัมพันธ์แบบ
อืม
Friend with Benefit ไหม
อืมอ่า
One night stand แบบเนี้ย
อ่า อ่าฮะ
ความสัมพันธ์แบบเนี้ยไม่ต้องใช้ความรักใช้แค่ความชอบก็พอ
อ่ะงั้นชองยืนยันนะว่าผู้ชายสามารถมีเซ็กโดยไม่ต้องมีความรักได้
ผู้หญิงก็มีบ้างด้วยซ้ำ
โอเค <laughs> แต่สำหรับผู้ชายนี่ normally เลย normally ทำได้
<laughs> แต่ผู้ชายจะเยอะกว่า จะเยอะกว่าจะเยอะกว่าแต่ว่าถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดอยู่ที่มุมมองของคนครับอยู่ที่มุมมองของคนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณ
นะฮะ ครับ อือหือ ถ้าผลประโยชน์ลงตัวทั้งสองคนก็โอเค
ให้ดี ผลประโยชน์ลงตัวทั้งสองคนก็โอเค
อ่านะฮะ
ก็ ชิลๆครับ
ดังนั้นเซ็กส์ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีความรัก
รัก ใช่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีความรัก
เซ็กส์ไม่ได้หมายความว่าเขาจะ commit
ใช่
อ่าฮะ
ใช่แต่อันนี้ขอฝากทิปเสริมมาให้ไหม
ครับ
ถ้าเกิด ผู้หญิงเนี่ยที่กำลังเจอผู้ชายที่ยังไม่มั่นใจว่าอยากจะ commit หรือเปล่าเอ้ยเขาผู้ชายคนนี้เขาจะ
เออ
commit หรือเปล่า
เขาจะ commit กับเราไหมอะไรยังไง
ยังลังเลอยู่นะ
ครับ
ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเรื่องเซ็ก
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเกิดผู้ชายเนี่ย ได้เซ็กไปแล้ว
ครับ
โอกาส commit พี่กิ๊กว่ายากขึ้นเยอะไหม
ได้แล้วเหรอโอ้ถ้าได้แล้วยากสิ
ถ้าได้แล้ว ได้ยาก
ก็กินฟรีอยู่แล้วจะให้ commit ทำไมเราเหมือนฉันกินฟรีอยู่แล้วบังคับให้จ่ายตังค์อะเฮ้ยกูกินฟรีมา2
ใช่ป่ะ อ่ะ
เดือนแล้ว
<laughs> ใช่
วันนี้บอกจ่ายตังค์บ้าเหรอ
ใช่
วันนี้ต้องมีบิลบ้าเหรอ
อืม
มันก็คิดแบบนี้ถูกไหม
มันจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่กำลังเจอผู้ชายที่ยังไม่รู้ว่าเขาจะ
อ่าฮะ
commit กับเราหรือเปล่ายังไม่ชัวร์
อ่า
เรื่องเซ็กต้องอุบไว้ให้แน่นๆเลย
อย่าเพิ่งไปยอม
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 อยากได้อะไรจากเขา ให้ได้ก่อน
อือฮะ
แล้วค่อยให้สิ่งที่เราต้องการ
อ่า แต่ผู้ชายเขาบอกโดนกล่อมอย่างเงี้ยสิบอกว่าถ้าเกิดเป็นแฟนกันแล้วไม่มีเซ็กหรือว่าถ้ายังไม่มีเซ็กมันก็ยังไปถึงสถานะแฟนไม่ได้
ถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อ่ากล่อมแบบนี้
จะทำยังไงดีใช่ไหม
จะทำยังไงดีอ่าฮะ
คือชองมองว่า คนยุคใหม่เนี่ย
ครับ
เราต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน
อืม
ถ้าเราไปยอมคนคนหนึ่งเพียงเพราะว่าแค่คำพูดของเขาก็กล่อมเราได้เนี่ย
อืม
นั่นแปลว่าเราจุดยืนเราไม่ชัดเจนละ
อืม
นั่นแปลว่าจุดยืนเราไม่ชัดเจนแล้วนะ
ไม่ชัดเจนกับตัวเองด้วย
ไม่ชัดเจนกับตัวเองด้วย
ครับ
แล้วลองถามตัวเองว่าถ้าเกิดว่าจะให้เขา เลือกคนที่ไม่เป็นแฟนเอ้ยถ้าจะให้เขาเลือกคนที่มาเป็นแฟนด้วยอ่ะ
อืม ต้องชิมก่อนต้องลองก่อนต้องมีเซ็กก่อนแล้วเดี๋ยวถึงจะบอกว่าไปได้หรือไม่ได้อืม
อืม แล้วเราไม่ชัดเจนในจุดยืนของตัวเองอ่ะ
อือฮึ
มันแสดงถึงว่า
ตัวเรามัน
เราไม่เหมือนเราไม่รักตัวเองมากพอ
อ่าฮะ
มันเหมือนเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองมากพอ
เป็นของเป็นลองให้เขาเฉยๆดูให้ไปให้เขาชิมนะครับแล้วพอเขาชิมเสร็จแล้วเขาไม่ชอบเขาไม่ซื้อทิ้งแต่คุณโดนชิมไปแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ อืม ใช่ อันนี้มันฟังอาจจะดูเหมือนว่า
นะฮะ
มันฟังอาจจะดูเหมือนโหดร้ายนะแต่ในมุมมองของผู้ชายบางคนนะเขามองแบบนั้นจริงๆว่าแบบเฮ้ยถ้าได้ผู้หญิงคนนี้แล้วไม่จำเป็นต้อง
ครับ อือฮะ ครับ อืม
มีความสัมพันธ์ก็ได้นี่
ก็มันได้หมดแล้วอ่ะ
ก็ได้แล้วอะ
ก็ได้หมดแล้ว
ได้ความรักจากตัวคุณผมก็ได้มาแล้ว
แล้วเราจะ
เรื่องเซ็กผมก็ได้มาแล้ว
ไปขยับความสัมพันธ์ขึ้นไปทำไม
ใช่ขยับทำไมให้เป็นให้แบบ
ภาระเข้าหาตัวถูกไหมเรื่องนี้
ภาระเขาหาตัวอื
<laughs> แต่ว่าไอ้กำไรนี้ได้ครบแล้ว
ม ใช่ใช่
เหลือ จะตอนนี้เอาภาระเข้ามาใส่แล้ว
อืม แต่อันนี้ต้องบอกเสริมนิดนึงว่า
ครับ
ผู้ชายไม่เป็นแบบนี้ทุกคน
อ่าฮะ
แต่ว่าจะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่
โอเค
มันมีจริงๆเพราะฉะนั้นผู้หญิงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริงๆว่า
นะครับ
อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี อย่าให้สิ่งที่เขาต้องการก่อนที่จะได้สิ่งที่เขาต้องการ
อ่านี่แหละครับอันนี้แหมนะฮะเป็นที่น้องฌองมาฝากเอาไว้นะครับทิ้งท้ายหน่อยสำหรับคนที่เจอในความสัมพันธ์ที่
อืม อืม
ไม่ยอมคอมมิตสักทีอยู่กันที่ครึ่งปีปีหนึ่งก็แบบที่ฌองว่าเนี่ย
อืม
กินฟรีบ้างอะไรบ้างทำเขาบอกทำทุกอย่างเหมือนแฟนเลยนะ
อืม ทำทุกอย่างเหมือนแฟน
แต่ไม่ให้สถานะแล้วก็เลยไม่
ดูแล take care
แล้วก็ไม่ให้สิทธิ์
ไม่ให้สิทธิ์
ในการที่แบบมา โวยวายว่าคุยกับคนนั้นคนนี้ไม่แฟนอ่ะมันไม่ให้สิทธิ์ตรงนั้นแต่เขาบอกทำทุกอย่างเหมือนแฟนเลยค่ะ
อ่าไม่ อืม
แต่หนูไม่ได้สิทธิ์นั้นสักที
ไม่ให้ความสัมพันธ์ไม่พอยังกักเขาไว้อีกเหรอพี่ <laughs> พี่
<laughs> เออนี่เขาแปลถูกแล้วอ๋อไม่ให้ความสัมพันธ์ไม่ให้สิทธิ์ไม่สถานะความสัมพันธ์แถมไอ้คำว่ารักนี่กลายเป็นกั๊กนะ
เออ เออ
เออมันไม่ใช่รักใช่ไหมมันกั๊กอยู่
อืมยังกักเขาอีก
โอ้งั้นฝากหน่อยเออ
ฟังดูแล้วมีผู้หญิงมีแต่เสียกับเสียเนาะ
อ่า
อืม
มันต้องคิดยังไงครับเรื่องนี้
ไม่แฟร์ไม่แฟร์ไม่แฟร์แต่ว่ามันมีวิธีอยู่มีวิธีอยู่
เออ ครับผม
คืออย่างนี้ครับ บางคนเนี่ย
อืม
ที่ต้องอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเค
ครับ
ที่ต้องทนกับความรักที่มันแย่เนี่ย เป็นเพราะว่าตัวเรามีตัวเลือกที่น้อยเกินไป
อืมอืมใช่
จริงไหม พอเรามีตัวเลือกที่น้อยเนี่ย
มาฮะ
มันทำให้ ชีวิตของเราอะเหมือนกับว่าไอ้นี่เข้ามาก็ แย่หน่อยวะเรา คงหาดีกว่านี้ยาก
คือเหมือนไปร้านเสื้อร้านเสื้อมีเสื้ออยู่ตัวเดียว
มีเสื้ออยู่ตัวเดียว
<laughs> มึงจะใส่หรือไม่ใส่มีแค่นั้นเองหรือแก้ผ้าอืม
เออ มันมีแค่นั้นอย่างเงี้ยเราจะเลือกอะไรได้ล่ะถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้ตัวเอง
อ่าฮะ ครับ
เพราะฉะนั้น key ของเรื่องนี้ก็คือ เราต้องหาทางเลือกให้ตัวเองเยอะๆถ้าเรามีตัวเลือกเยอะเราจะไม่จำเป็นต้องไปแคร์ผู้ชายที่ไม่เห็นค่าเราหรือผู้ชายที่
อืม อือฮึ
มันไม่โอเคอะที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อะ
ครับ
เราต้องเลือกสิ่งที่ใช่ให้กับชีวิตตัวเอง
อือฮึ
เพราะว่าชีวิตหนึ่งเกิดมาการเลือกผู้ชายผิดสักคนหนึ่งเนี่ยมันหมายถึงว่าเราทนทุกข์ทรมานทั้งชีวิตเลยนะ
ใช่
ถ้าเราได้แต่งงานผู้ชายผิดคนหรืออะไรต่างๆนรกบนดินเลยใช่ป่ะ
โอ้นรกนรกบนดินมาจริงๆนะครับ
แต่ว่า ทำยังไงให้เรามีตัวเลือกที่เยอะทำยังไงให้เรามีตัวเลือกที่เยอะมากขึ้นล่ะ นี่คือคีย์
มันก็ต้อง
ที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ
ครับ
เราต้องรักตัวเองให้มากขึ้น
ครับ
เห็นคุณค่าของตัวเอง
อือฮึ
จริงๆแล้วผู้หญิงที่มีตัวเลือกที่เยอะในชีวิตเนี่ย ไม่ให้อยู่ที่วิธีการ แต่มันอยู่ที่วิธีคิด
อืมคือทัศนคติ
ใช่
attitude
ทัศนคติที่ดี
ครับ
จะทำให้ คุณเนี่ยมีตัวเลือกในชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
ถ้าคุณมีความคิดข้างในที่ผ่าน ตัวคุณจะมีเสน่ห์ออกมา
ครับ
คุณจะดูแลตัวเองมากขึ้น คุณจะรักตัวเองมากขึ้น
ครับ
คุณจะเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น
อือฮึ
คุณจะไม่ยอมให้ชีวิตของคุณเนี่ยไปอยู่กับอะไรที่มันแย่
อืมนะครับ
และนั่นแหละคือ สิ่งที่เราต้องโฟกัสคือ รักตัวเองให้มาก
แล้วก็คือ self esteem นั่นเองนะครับที่แบบว่ารู้จักรักตัวเองรู้จักคุณค่าของตัวเองก่อนที่จะไปให้ค่าอะไรทั้งหมดแก่คนอื่นถูกไหมครับแหมวันนี้ต้องขอบคุณครับน้องฌองนะครับที่เข้ามาร่วมรายการกับทาง
ๆใช่ อืม ใช่ ขอบคุณครับพี่ อืม
Club Gig นะครับ
อืม
เป็นแนวคิดของเรียกว่าคนรุ่นใหม่นะครับที่เป็น motivational speaker นะครับให้กำลังใจ
อืม
ติดตามช่องได้ที่ไหนเอ่ย
ก็ติดตามฌองได้ที่ YouTube ฌองคาริส Facebook ฌองคาริสแล้วก็ฌองคาริสพิมพ์เข้าไปได้ทุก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 ช่องทางเลย
ช่องทาง นะครับ
เจอหมด TikTok ก็มี
ก็จะเจอ
Instagram ก็เจอหมด
นะครับแนวคิดของคนรุ่นใหม่ในสมัยนี้นะครับที่
<laughs> ใช่
อยากให้ผู้หญิงรักตัวเองและสร้าง self esteem รู้คุณค่าในตัวเองขึ้นมานะครับติดตามน้องฌองได้นะครับและเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็อาจจะต้องขออนุญาตไปเยี่ยมบ้านน้องฌองดูหน่อย
อืม ได้
ไปเยี่ยมถ้ำน้องฌองดูหน่อยว่า
อ่า
ในความคิดของคนรุ่นใหม่นะปัจจุบันนี้นะครับถ้าเกิดไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยเราจะมีหัวข้ออะไรสนุกๆมา นำเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับน้องฌองครับแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็กรุณากดไลค์หรือแล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยแล้วถ้ามีคำถามก็ปรึกษาเข้ามาทาง ไลน์ @clubgig หรือ Facebook clubgig Inbox เข้ามาเลย สวัสดีครับผมโค้ชกิ๊กอนิตโอสถานุเคราะห์ครับผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์จากการที่เปิด club gig มานะครับแล้วก็มีผู้ปรึกษาในทาง ไลน์ แอดมานับหมื่นคน ตอนนี้โปรแกรม coaching ส่วนตัวที่หลายคนสอบถามมาว่าคืออะไรนะครับ coaching ส่วนตัวครับเป็นศาสตร์ในการใช้ unlock ในการแก้ปัญหานะฮะในกรณีที่คุณมีปัญหาชีวิตเยอะๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งชีวิตทั้งความสัมพันธ์ความรักหรือแม้กระทั่งการงานนะครับการที่เรามองปัญหาอยู่เพียงคนเดียวอันนี้มันจะทำให้มองไม่ออกนะฮะปัญหาเป็น emotion นะครับบางทีมันไม่มี solution อยู่ตรงนั้นเราต้อง unlock มันด้วย emotion เท่านั้นและทัศนคติกับ attitude และความคิดใหม่ที่จะถูกปลูกฝังลงไปเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้ในการที่ unlock ออกมาจากปัญหาตรงนี้ในกรณีที่ต้องการมาเป็นคู่คือ re-romance หลายท่าน อยู่กันมา5ปี10ปีความรักเริ่มจืดชืดจืดจางนะครับเราสามารถจะเข้ามาเป็นโปรแกรมคู่ทำให้ความรักครั้งนี้ของคุณที่ผ่านมายาวนานแล้วกลับมากระชุ่มกระชวยแล้วก็กลับมาเหมือนกับรักกันใหม่อีกหนึ่งครั้งบางทีมันไม่ใช่ปัญหาแต่ว่ามันเป็นการอะไรที่อยู่กันมานานแล้วรู้สึกเป็นกิจวัตรประจำวันรู้สึกชืดชานะครับมาปรับนะครับ set goal ใหม่ในชีวิต New Goal in Love นะฮะทำอย่างไรให้ชีวิตซาบซ่านขึ้น excitement ขึ้นสู้ซ่าขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งคุณมีความรักที่มีปัญหามือที่3เข้ามาสามารถจะเข้ามา ปรึกษากับทางเราได้วางแผนร่วมกันว่าจะเดินต่อกับชีวิตครั้งนี้อย่างไร การเข้ามาหาลักษณะ re-romance เนี่ยถึงแม้จะมาคู่กันแต่ต้องเข้าทีละคนนะครับในสถานที่เรามีที่นั่งรออยู่ข้างนอก หรือแม้กระทั่งจะไปเดินเล่นที่ห้าง M Quartier ที่อยู่ใกล้ๆเพียง 200 เมตรนะครับหรือว่าจะรออยู่ในบริเวณที่เราจัดให้ก็มีทั้งทีวี มีสถานที่อีกมากมายที่คุณจะสามารถไปนั่งรอได้ พอเข้าทีละคนแล้วสุดท้ายจะเข้ามาฟังสรุปกันทั้งสองคน เพื่อจะปรับแผนความรักครั้งใหม่ให้ ก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็งมั่นคง แล้วก็สู้ซ่าซาบซ่านมากขึ้นกับ passion ครั้งใหม่ จุดมันขึ้นมานะครับ ใครๆก็ทำได้ และในกรณีที่คุณทั้งสองคนไม่สามารถจะคุยกันและปรับความเข้าใจกันได้ Re-Romance จะช่วยเป็นตัวกลางในการสื่อสารให้คุณมี communication ในสิ่งนี้นะครับ ต่างคนต่างสามารถจะพูดความในใจของตัวเองออกมาผ่านโค้ชนะครับ และก็สามารถจะกลั่นกรองสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นเป้าหมายร่วมกันในอนาคตที่ทำให้ ชีวิตคู่ซาบซ่านขึ้นไปเป็น consult อีกประเภทหนึ่งที่เรารับอยู่และได้ผลมากนะครับ ถ้าใครสนใจโปรแกรม coaching one on one แม้กระทั่งเป็นโทรศัพท์ หรือจะการจะมาพบเจอเป็นส่วนตัวนะครับ group coaching หรือจะ re-romance ที่มาเป็นคู่ สามารถทักเข้ามาได้ใน inbox Club Gig หรือว่า ไลน์ @clubgig ที่ผมส่งไปให้ข้างบนนี้ และทุกปัญหาในชีวิตของคุณจะถูก unlock ออกไป เจอกันครับ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นอยู่ในใจ เหมือนไฟที่เผาใจเราคนเดียว ไม่ได้มีใครเข้ามาทุกข์กับเราด้วย เราต้องหาทางดับทุกข์ในใจของเรา ให้ได้ด้วยความคิดของเราเอง